ฮู้ฮู้ฮู้ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Medieval Dynasty ครับเอามานี่ขอชกที ไม่ทันว่ะไอ้หนุ่มหน้าจืดคนนี้หมู่บ้านของเขานั้น เกิดสงคราม เผาบ้านเผาเมือง เขาก็โดนพ่อของเขานั้นไล่ออกมาจากหมู่บ้าน ให้มาหาลุงของเขาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งสวัสดีครับสวัสดี ลาก่อน เฮบากูเต หาท่านผู้ว่าแบบท่านผู้ว่าอยู่ไหนวะเฮ้ยคนนี้อึ๊บ อยู่เนี่ยโคตร โอเค กิ่งไม้10แล้วก็หิน2ชึบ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  เก็บกิ่งไม้ อึ๊บ อึ๊บ หยิบมา เสร็จ ทำขวานหิน ออดแอดออดแอดออดแอด เรียบร้อยแล้วลุง ต้องตัดต้นไม้ใช่ไหมกดเลขหนึ่งขึ้นมา ตัดมันหลังหมู่บ้านนี่แหละ quest ต่อไปก็คือ ทำค้อนไม้และตัดต้นไม้5ต้น สุดใจ อร่อยเหลือเฟือ เรียบร้อย ต้นที่2เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยมาก ต้นสุดท้าย เรียบร้อย ได้ค้อนไม้มา เราจะไปเก็บฟาง ที่ริมแม่น้ำ ขอฟางหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ชีวิตจริงนี่บะเฮ้ยยาบาดมือไปแล้ว ต่อไปไปสร้างบ้านของเรากันสร้างที่ไหนดีตรงนี้แล้วกันไปสร้างบ้านก่อนนะลุงนะ แต่วิ่ง quest ไกลไกล ไม่เป็นไร หอกมา1หอกมา2อัน พ่อค้าไม้นั่นนั่นนั่น เจอแล้วเจอแล้ว เอ๊ะนิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งไป ไอ้ไม่โดนว่ะไอ้โถ่เอ้ย อย่างนึงที่เราต้องสร้างก็คือ มีดหินกิ่งไม้5แล้วก็หิน2โอเคกิ่งไม้หยิบหินหิน2ก็คาเป็นมีดหินมา1เราก็จะได้เนื้อ ชำแหละ จุดหมายต่อไปสร้างหมู่บ้านกัน เราจะเป็นหมู่บ้านที่สุโขยที่สุดตรงนี้มีกวางแล้วก็มีหมาป่าเสียงอะไรวะกวาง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  นัดเล็กๆเอาไม่ตายวะไม่ตายวะตามตามไม่เอาแล้ว เหนื่อยถึงแล้วเอ้ยมีกล่องมาดูสิมีเหรียญ80 บาท มีอะไรมีแป้งเราก็มาถึงที่ สร้างหมู่บ้านแล้วแหละเอาริมน้ำเลยตรงนี้แล้วกัน สร้างบ้านสักหลัง โอเคตรงนี้ไม่ได้โอเคเฮ้ยมันจะได้เอาตรงนี้เลยใช้หิน10ก้อนเก็บยาวๆไปไม้ก็เอาหินเชี่ยตัวอะไรวะน่ะแย่ละสร้างบ้านผิดที่ไหมเนี่ยแย่แล้วแย่แล้วแตก น่าจะแตกภายในไม่กี่วันนี้แหละ ตัวมีเจ้าถิ่นว่ะ จูเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ป๊อกป๊อกป๊อกตัดมัน ข้างบ้านนี่แหละ ได้หนึ่ง ล้มแล้ว อ่ะไม้ทับหัวไม่ตายด้วยนะตายได้นะแต่กูยังไม่ตายว่ะ ไม้ล้ม กว่า แล้วก็อึ๊บ เรียบร้อย บ้านหลังแรกหลังจากที่ โดนไล่ออกจากบ้านเปิดแล้วที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หมู่10วันนี้มีแผนก็คือ ต้องหาคนเข้าหมู่บ้านเพิ่มเติมเราก็จะ สร้างบ้านไว้ตรงนี้อีกหนึ่งหลังไม่ได้หรอ สร้างอะไรได้บ้างเนี่ยอย่าบอกนะว่าต้องเอาตอออกใช่บอโอ้ my god ตรงไหนได้วะเนี่ย ข้างๆกันเลยได้ไหม แงะ แงะ ถอนรากถอนโคน เฮ้ยหิวน้ำไม่ได้ดูขอโทษคอแห้งคอแห้งเหลือเกิน ชื่นใจชื่นใจจริงเราจะสร้างใกล้ๆกันเลย ตรงนี้ เราวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านแล้วกันจำได้เฮ้ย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 ใครอะ ใครวะ โจรเหรอชี้แย่ละโจร โดนโจรว่ะ โอ้ยเจ็บ ชุก อย่า เจ็บ เจ็บที่เราสร้างบ้านอยู่ใกล้กูตัดไม้ตั้งนานก็ไม่เห็นมาสนใจกันมาอะไรตอนนี้แล้ว กินเนื้อโจรได้ไหมโอ้โหโอ้โหพี่ใจเย็นใจเย็น สักจึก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 เอ้ยไม่โดนไม่โดน จิ้มเข้าไปที่คอ โอ้ยจะตาย ขโมยโอ้ยขอเอาทุกอย่างมา ให้หมดขโมยเหรียญโอ้โหรวยเลยเนี่ยโอ้อย่างเกลือ เจ็บตัวก็เจ็บจะรอดไหมเนี่ยต้องไปหมู่บ้านอีกขอจุดคบเพลิงด้วย มืดเหลือเกินแทบตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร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 ว้า ตัวอะไรวะตัวอะไรวะไม่กล้าหันไปดูเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอยู่ข้างหลังวะเฮ้ยตัวอะไรวะ เสือโอ้โห ย้ายบ้านทันไหมกลางดงสัตว์ป่าเลยนี่หว่าถ้าชาวบ้านเรามาอยู่ในหมู่บ้านเราจะโดนงาบไหมกัดสักทีหาชาวบ้านสองคนชายกับหญิงโอ้แล้วมีผู้หญิงคนเดียว โอ้ เกลือมากไว้ก่อนแล้วกัน คนนี้ข้ามไปก่อน นี่เดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยว ขอ เดี๋ยว รอก่อนดิเจ๊ เจ๊นี่หญิงที่หายเลย คุยด้วยหน่อยคุยข้างหลังไม่ได้เหรอ เจ๊คุยกันก่อน คนโอ้โหไม่อยากคุยกับคุณตอนนี้เดี๋ยว ฟืนฟาดหน้าสักที เจอของดีด้วยเจอของดี ชีดชื่อเสียงวงตระกูลลบโอ้ยลบ120เอาไม่เป็นไรเอาลบก็ลบให้มันสุดๆไปเลย ยูนิโกดนอนแล้วน่าจะนอนกันหมดแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่แล้วกันตอนนี้คงทำได้แค่วิ่งกลับหมู่บ้านไปก่อนโอเคถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วขอตอกก่อนเอาตอกหินก่อน อะวายเป็นท่อนซุงเฮ้ย แบกหินมาทำไมวะเนี่ย My God นอน เช้าแล้วต้องตัดต้นไม้ เพื่อที่จะทำค้อนแล้วก็หอกใช่หอกค้อนไม้หนึ่งหอกสัก3ไปเชี่ยชิดหิวข้าวขนาด ปอก ปอกโอเค ในเวลาเข้าเมือง ไปส่ง quest แล้วก็ ไปหาคนเข้าหมู่บ้านเพิ่มเนี่ยแต่ตอนนี้เราต้อง เพิ่มชื่อเสียงวงตระกูลเพราะเมื่อวานเราไปขโมยจอบเข้ามาชึบ ชึบโอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ดักเลย ชึบไปแล้วนะ วิ่งไปขอกระต่ายสักตัว เจอน้องกระต่ายแล้ว ปึ๊บ ขอสัก นัดโอเคเรียบร้อย ขอเนื้อหน่อยครับ ขอบคุณครับ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรแก่กันและกันเลย อีกสักตัวไหม เอาไว้ย่างโอ้โห โคตรเท่ หา quest ทำแป๊บ มีอะไรช่วยไหม
Pleasure to meet.
โอเค ได้ ขวานเหรอ หิน ก้อนนึง หิน โอเคได้ขวานแล้ว มาแล้วรวดเร็วทันใจ อยากหยิบนะ <laughs> แต่ไม่เอาดีกว่า ยูนิโกดอยู่ไหนเอาเหล้ามาให้โว้ยนี่ไงนั่งทำอะไรเนี่ยไม่รู้ ขี้เกียจอ่าน ไป แล้วกูเมาเนี่ย ลุง ของมาขายครับ ขนนกขายหมดเลยครับ สัตว์ก็ขายหมดเลยครับข้าวต้มก็ขายครับ อันนี้ก็ขายครับปลาก็ขายได้2ร่ำรวยกันทีเดียว3ร่ำรวยเงินทองเลยทีเดียวเชียวเราจะไปหมู่บ้านนี้ คือข้ามแม่น้ำไปเราเดินตามทางนี้เรามีโอกาสจะเจอของตกใช่ไหม มีคนไหมมีหนึ่งคน วันนี้ล่าสัตว์ได้อยู่
How can I help you?
ไปหมู่บ้าน ไปหมู่บ้านนี้แล้วกัน1 กิโลไป อ๋อนารูโตะ แล้วมีแต่ผู้ชายโอ้แต่คนนี้ล่าสัตว์3เลย รู้แล้วรู้แล้ว ยังไม่ถึงหมู่บ้านเลยเอาเองนี่แหละไปคนล่าสัตว์ เราต้องไปหมู่บ้านนี้ไปรับ quest ด้วยทางออกหมู่บ้านอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยออกตรงนี้ไม่ได้นี่เจอแล้วเจอแล้ววิ่งต่ออีกนิดหน่อย เฮ้ยพอดีเลย
How can I help you?
ควร โอ้ได้ชื่อเสียง100นะ ขายของแป๊บ ต้องไปไหนวะเนี่ยนี่หรอ เฮ้ยไปส่งใครวะอ๋อคนนี้หรอ เฮ้ยแสดงว่า อย่างโอเคกลับบ้านได้แหละ แป๊บสร้างบ้านให้แป๊บนึง แบ่งกันเองเอาไป3นี่ไงขอนอนก่อน